สวัสดีค่ะ คุณกิติชัยค่ะ
สวัสดีครับ
แหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
บังเอิญอะไรขนาดนี้นะ ที่เราสามคนแต่ดิฉันนัดของคุณติติติกันหมดเลย
สวัสดีปีนี้ชื่อนี้น่าจะเป็นปีของคนชื่อนี้
เป็น คน
In trend in trend
In Trend อย่างน้อยมีสองคนละ
สองคนนี้ทำมาหากินเขารวยเนี่ยเล่นหุ้นเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสระอินะคะ
ใช่ใช่
เวลาลงทุนจะได้รวยกับเขาได้ <laughs> ค่ะ วันนี้คุณกิติชัยมีอะไรมาฝากกับแฟนๆรายการคะ
ก็อยากมาฝากเตือนแฟนรายการว่าหุ้นขึ้นมาก็ดีแล้วครับดีใจด้วยครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่า ดัชนีตรงแถว 1,080 เนี่ย
ค่ะ
หรือช่วงตั้งแต่ช่วงนี้จนถึง 1,080 ผมว่าเป็นช่วงที่คุณจะหยุดซื้อได้แล้ว
1,080 นะคะ
ควรจะหยุดซื้อแล้วก็
ค่ะ
ที่มีอยู่ก็รอขายอย่างเดียวครับ
ใจเย็นๆเนาะไม่ต้องไปวิ่งตามเขา
ใช่ครับ ครับเพราะว่าผมคิดว่ามันจริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลายเรื่องที่เราต้องคอยระวังอย่างเช่น ปีนี้พวกที่ซื้อ LTF RMF นะครับจริงๆก็มันก็มีครบ5ปีอย่าง LTF นี่ครบ5ปีปฏิทินขายได้หรือ RMF เนี่ยถ้าคนที่ซื้อ ต่อเนื่องกันมาครบ5ปีแล้วอายุเกิน55ก็ขายได้
ค่ะ
บังเอิญ นี่ปีนี้ปี 2012 ใช่ไหม
โดนครบพอดี
ถ้าย้อนไป5ปีเนี่ย 2008
ค่ะ ค่ะ
อย่างปี 2008 ปี 2008 เนี่ยตอนนั้นดัชนีมีบางช่วงต่ำกว่า400จุดด้วย
อ๋อ อันตรายเนาะ
ต่ำกว่า400จุดแล้วตอนนี้ดัชนีพันกว่า
อืม
คุณคิดว่าเขา กำไรเท่าไหร่ละคนที่ซื้อ
โอ้แม่
LTF เปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
งั้นพวกนี้ก็จะเป็นพวกหนึ่งที่อาจจะขาย
เตรียมขาย อืม
ถูกไหมนี่เขารอถ้าเป็น
ค่ะเอาตังค์ไว้ก่อน
LTF นี่ขายได้เลยนะ
ค่ะ
ครบ5ปีปฏิทินพอดีเลย
เขาไปขายกันแล้วค่ะตอนนี้
เพราะนี่เปิดมานี่ก็อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ตามยังไม่ได้ขายใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แบบต้องระวังกลุ่มนี้ว่า
<laughs> ค่ะ
อาจจะเป็นแรงขาย ของคนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งแล้วเรื่องที่สองก็คืออย่างล่าสุดเนี่ยตัวพรก.4
ค่ะ
ฉบับที่ทางรัฐบาลจะออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้กลุ่มถ้าออกมาจริงเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบจะต้อง มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีร่างพรก.หนึ่งที่จะให้แบงค์เนี่ยจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่ม
เพิ่มเงินสมทบค่ะ
เพราะฉะนั้นนี้ก็หมายว่ากำไรของแบงก์ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องการลงทุนในกลุ่มแบงก์ลงหน่อยก็เพียงแต่ว่า พื้นฐานก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องขอต่อรองราคาหน่อยนึง
กำไรอาจจะลงไปนิดนึงค่ะค่ะ
กำไรอาจจะนิดนึงก็เพราะฉะนั้นก็ต่อรองราคาให้เราให้ถูกกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็ค่อยซื้อ
ค่ะ อืม
แต่ผมดูว่าโดยรวมๆนี่ตอนนี้ก็ยังช่วงนี้ถ้ายังไม่มีหุ้นก็อย่าเพิ่งรีบซื้อ
ค่ะ
หรือที่มีแล้ว ก็รอขายไม่ต้องรีบร้อนขายรอขายผมคิดว่าดัชนีแถว 1,050 ถึง 1,080 เนี่ยเป็นช่วงที่คุณควรจะหาจังหวะดีๆแล้วขายแล้วเลือกที่จะขายหุ้นที่คุณมีอยู่
โอ
ไม่ควรจะซื้อ้
1,050
ถึง 1,080 นะ
1,080 อันตราย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจดไว้ก่อน ค่ะแล้วไงต่อคะ
แล้วก็อย่างมันก็มีข้อดีอันนึงล่าสุดนี่ออกมาที่ตัวเลขเงินเฟ้อของบ้านเรา
ค่ะ
เงินเฟ้อ 3.53% เมื่อเทียบกับตัว
ก็ต่ำอยู่นะ
consensus ของคนนักวิเคราะห์ทั้งหลายนี่เขาให้ 4% เพราะ
อืม
ฉะนั้นก็ได้ต่ำกว่าที่ consensus เขาให้มา
ค่ะ
ก็วันที่ 20 มกราคมเนี่ยของแบงก์ชาติก็ไม่ใช่แบงก์ชาติกนง.ก็จะประชุม
ค่ะคณะกรรมการ
มันก็มีโอกาสที่กนง.อาจจะลดสักสลึงหนึ่ง
ลดดอกอีกเหรอ
อาจจะลดดอกสักสลึงหนึ่งก็ได้นะเพราะว่า
อ๋อเหรอก็อาจจะมี
คราวที่แล้วนี่ลดไปสลึงหนึ่งคนก็ด่าจนจมบ้านจมเมืองว่า
ว่าลดน้อย
ไม่ลดไป 0.5 ไปเลยทีเดียว
จะได้
เพราะจริงๆแล้วลด 0.25 2 ครั้งกับลด 0.5 ครั้งเดียวเนี่ย ผลไม่เท่ากันนะครับลด 0.5 ครั้งเดียวนี่
ค่ะ กำลังซื้อมา
มันจะมีผลกระทบทาง sentiment ดีกว่า แต่ก็ยังดีถ้าเที่ยวนี้กนง.
ลง
ยอมลดอีกสักสลึงหนึ่งก็ยังดี
ก็จะทำให้อะไรต่อ
มัน
มีผล
ก็ทำให้แบบว่าพวกสมมติกนง.ลดครั้งนี้เนี่ยแบงก์รอบนี้อาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพราะรอบที่แล้ว แบงก์ก็แทบจะไม่ลดเท่าไหร่
อ๋อรายได้แบงก์ก็จะหดไปใช่ไหมถ้าลดดอก
ใช่ครับ แต่มันก็จะดีกับ
เอาเขาลดสองดอกนะดอกฝากเขาก็ลงด้วยเขาไม่ได้ลดดอกกู้อย่างเดียวนะ
ใช่แต่ว่าเวลาดอกฝากนี่
ค่ะ
ดอกฝากที่เขาฝากไว้แล้วเนี่ยยังไม่ครบกำหนดก็ต้องจ่ายดอกแพงไปก่อนแต่ดอกกู้นี่สามารถจะเป็น
ค่ะ อ๋อก็ต้องจ่ายดอกไปก่อน
floating rate ใช่ไหม
ค่ะค่ะก็ลอยไปเลย
ลอยตัวมันก็ลงเลยนะเพราะฉะนั้นตอนขาลงเนี่ยแบงก์ก็จะไม่ดีแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันจะเป็นขาลงแค่สั้นๆแล้วในที่สุดผมคิดว่าเดี๋ยวสัก ปี กลางปีหรืออะไรเงี้ยผมว่าดอกเบี้ยก็คงกลับไปอยู่ในเทรนเดิมนะ
ค่ะ ทำไมคุณไปหาข้อมูลมาทำไมเนี่ย <laughs> มาฝากนักลงทุนนะ
<laughs> อ้าวแล้ว ใช่ครับเราเป็นนักลงทุนแล้วก็ห่วงใยเพื่อนนักลงทุนด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไม่ดิฉันก็จะฝากแฟนรายการบอกว่าต้องหาข้อมูลเหมือนที่คุณกิติชัยหามาในลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นความรู้องค์ประกอบหนึ่งนะคะที่เราจะมองทางได้ทั้งปีนะคะ
ครับ
ปีนี้จะได้หรือเสียเนี่ย
ปีนี้ผมคิดว่าปีนี้เล่นหุ้นน่าจะง่ายนะครับเพราะว่า
อ๋อเหรอ
ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย Q2 เราปีนี้จะเริ่มดีมากอย่างที่เราคุยกันข่าวก่อนๆว่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วม Q4 ปีที่แล้ว ประมาณ Q1 เนี่ยก็เริ่มแบบจะซ่อมแซมจะนู่นนี่นั่นแล้วก็ Q2 เนี่ยเริ่มผลิตเต็มที่
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม Q2 จะเริ่มดีเพราะว่า demand พวกฮาร์ดดิสก์ demand พวก เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์พวกนี้
อืม
demand มันมีอยู่แต่ว่ากำลังผลิตมันไม่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะ Q2 เนี่ยพอเขาผลิตเต็มที่เนี่ย demand ที่อัดอั้นไว้อยู่ ก็จะมาโยนใส่ supply ที่จะออกมาเพราะฉะนั้น Q2 จะดีแล้ว
ค่ะ
Q4 ปีที่ผ่านมานี่น้ำท่วม
ค่ะ
ฐานมันต่ำ
อืม
Q4 ปีนี้ก็ต้องดีกว่า
ค่ะ
Q4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
โดยรวมๆปีนี้ผมว่า GDP คงประมาณ 5% บวกลบอะครับผมว่าเพราะฉะนั้นคิดว่ามันน่าจะดี
อัพอ่ะ เล่นหุ้น แล้วการลงทุนหุ้นสมมตินะคุณกิติชัยตอนนี้ดัชนีอยู่ประมาณจุดนะคะ
ครับ ครับ
percentage ผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นปี 55 นี้น่าจะอยู่ที่ขนาดไหน
ผมว่าบางช่วงของปีนี้อาจจะได้เห็นเกือบ 1,200 อ่ะผมว่านะ
1,200 ค่ะ
ใช่แต่ไม่ใช่แบบว่าเร็วๆนี้หรอกครับผมคิดว่า
ค่ะ
รอบนี้หุ้นน่าจะขึ้นไปสัก 1,050 ถึง 1,080 แล้วค่อยลงมา
ค่ะ
ผมว่าลงมาความคิดผมเนี่ยลงมาสัก1,000 จุด หรืออาจจะต่ำกว่าพัน
อืม ค่ะ
หน่อยนึงอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ค่อยขึ้นไปแล้วจะคือตอนนี้ผมว่า
อันนี้ตามเทคนิคหรือตามพื้นฐานคะ
ทั้งสองอย่างประกอบกันอย่างที่ผมบอกว่า LTF พวกที่ถือ
อืมค่ะ
LTF เนี่ยก็กำไรไง
เออ คุณทิติล่ะทางเทคนิคของคุณมองเหมือนที่คุณกิติชัยมองไหมคะ
ก็ผมไม่เทียบเคียงไปทาง
ค่ะ
ตัวเซ็ตแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ถนัดก็มองใน SET 50 แล้วกันก็อย่างที่บอกว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าตลาดจะปรับตัวขึ้นได้นะครับควรจะต้องมีการเทขายแรงๆสักหนึ่งครั้ง
อ๋อค่ะ
นะครับหนึ่งครั้งเพื่อให้รูปแบบของ
pattern
pattern เนี่ยมันสมบูรณ์จากนั้นจะมีการลากขึ้น
อ๋อที่ขายแรงๆก็ประมาณครึ่งปีแรกใช่ไหมคะ
เนี่ยดูในครึ่งปี
ครับ
อืม
แรกเนี่ยฮะ
อืม
ก็เผอิญผมจับสัญญาณอันหนึ่งได้นะครับก็ให้นักลงทุนนะครับที่ศึกษากับเราในโครงการรู้ไวทันเกมนะครับลองไปเปิดไล่ดูในหุ้นกลุ่มแบงค์
อ๋อมาแล้วเหรอ ค่ะ ค่ะ เหรอมีตัวไหนยังไงเหรอ
นะครับ ก็จะมี SCB มี KBank นะครับแล้วก็มี
มีเพราะอะไรคะ
BBL
ทำไมล่ะ
ทั้งหุ้นทั้ง 3 ตัวนี้นะครับก่อนที่เขาจะถูกทิ้งเทขายแรงๆเนี่ย
ค่ะ
เขามีการสร้าง pattern อันหนึ่งที่เรียกว่า pattern Old Man ที่เราทำการสอนไปทุกตัวเนี่ย
อ๋อคือจะ ดิ่งดิ่งดิ่งนรกเหรอคะ
ก่อนที่เขาจะทุบเนี่ยมันมีสัญญาณเตือนล่วงหน้า
ค่ะอ๋อึ
ซ่งก็ลองไปเช็คดูนะครับให้เปิดในกราฟรายวันดู
ก็หมายความ ค่ะหมายความว่าหุ้นสามตัวที่คุณพูดถึงก็จะต้องตกต่อถูกไหมคะถ้าโอแมน็
ก โอแมนมันจะเตือนว่าคือเราจะเห็นว่าวันสองวันนี้หุ้นกลุ่มแบงก์จะถูกเทขายแต่ว่าหลายคนบอกเอ๊ะการถูกเทขายของหุ้นกลุ่มแบงก์มันเกิดจากข่าวหรือไม่
จะต้องลงอ๋อ ค่ะ
แต่ในเชิงเทคนิคเนื่องจากผม pure เทคนิคถูกไหมผมก็จะมองแต่กราฟอย่างเดียวผมจะไม่เสพข่าว
ค่ะ อืม แล้วถ้าใครถือหุ้นสามตัวนี้จะต้องทำยังไงนะ
ก็อาจจะต้องคือรูปแบบของการเทขายไม่ได้เทขายรุนแรงนะครับแต่ว่าเราบอกว่ามันมีสัญญาณเตือนก่อนที่จะถูกเทขายลงมา
ค่ะค่ะ อืม ก็คือขายราคานี้แล้วไปรอรับไม่ได้เหรอคะ
ก็ได้ครับตอนนี้มันราคามันลงไปแล้วครับ
อ๋อลงไปแล้วใช่ไหมคะ
ราคามันลงไปเรียบร้อยอยากให้เทียบเคียง pattern
ค่ะ
ว่าก่อนที่กราฟของหุ้นกลุ่มแบงก์ตัวหลักๆเนี่ยก่อนที่จะลงเนี่ยมันมีสัญญาณเตือนก่อนหรือไม่ในเชิงเทคนิค
อืมค่ะ นี่เพียวเทคนิคนะแต่ของคุณนี่มีข้อมูลข่าวสารด้วยนะ เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือครบ <laughs> ค่ะล่ะก็หุ้นในปีนี้ก็ระยะที่คุณบอกให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปแล้วว่าก็น่าจะลงทุนได้ต่อ
ครับ
แล้วก็คิดว่าจะง่ายถ้าฟังพื้นฐานข้อมูลข่าวสารที่คุณกิติชัยให้
ครับ ครับผม
อ่ะแล้วหุ้นที่คุณกิติชัยให้สำหรับให้เราตามล่ะคะ
ผมว่า ผมว่ากลุ่มประกันเนี่ยราคามันลงมาพอสมควรแล้ว
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะ
ก็มี มันมีหลายตัวที่ราคามันลงมาเยอะแต่ไม่ขออนุญาตไม่บอกดีกว่านะ
ไม่ต้องบอกดิฉันโชว์ให้ก็ได้ค่ะคุณพูดไปเถอะ
มีหลายตัวที่มันลงมาเยอะแล้ว
<laughs> มีตัวไหนบ้าง
อย่างประกันภัยก็มี
ตัว BLA
BLA ประกันชีวิตนะ
อ๋อค่ะแล้วประกัน
BLA นี่มันผมบอกตอนนั้นมัน44 บาทกว่าเมื่อครั้งที่แล้วแต่นี่มันก็ขึ้นมา 48 บาทกว่ามันก็ขึ้นมาเกือบ
จำได้ มาจะ 50แล้ว โอ้
10% ผมว่าถ้าคนที่ยังไม่มีอย่าเพิ่งซื้อ
ค่ะ อย่าเพิ่งซื้อเหรอ
ผมว่าระยะสั้นมันขึ้นเร็วขึ้นมาเร็วไป
อ๋อใช่ใช่วันนี้ก็ขึ้นมา
ยังไม่ต้องเพิ่งซื้อ
บาทหนึ่งแล้วมีตัวไหนอีกคะกลุ่มประกัน
แล้วก็ ถ้าประกันชีวิตก็ยังมีอีกตัวนึงไทยพาณิชย์ประกันชีวิตก็เป็นตัวที่ดีตัวนี้
SCB
SCB Life ครับ
Life
SCB LIF ครับครับ
โอเคค่ะ
ตัวนี้แต่ตัวนี้สภาพคล่องอาจจะน้อยหน่อยคือมีวันมีซื้อขายน้อย
โอ้แม่จ้ะ 426นะคะซื้อขายไป 400 200หุ้น
นะแต่อันนี้พา10 บาท
<laughs> อุ้ย
แต่ BLA พาบาทเดียว
เขาซื้อไป200หุ้นอ่ะใครเขาจะ
ตอนนี้ซื้อขายน้อย แต่ว่าพื้นฐานดี
ค่ะค่ะ
ผมว่า
อืม
ถ้าซื้อถือยาวโอเค
ค่ะแต่หาหุ้นยากพี่น้อง
ใช่ครับ
ยากแล้วมีตัวไหนอีกคะ
แล้วก็กลุ่มประกันภัยก็มีหลายตัวที่มันลงมาเยอะก็น่าสนใจครับ
ตัวไหนคะ อย่างเช่นตัวไหนคะ
อย่างเช่นไทยลี
ไอ้ไทยลีตัวไหนไม่เคยได้ยินเลย
ไทยลีก็คือไทยบริษัทไทยประกันภัยต่อครับ
ไทยอ๋อเขา
THRE
THRE นะคะอืม
ครับ แต่ตัวนี้ผมก็คิดว่า น่าจะต่อราคาลงมาอีกนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งประกาศเพิ่มทุนมานะฮะ
อ๋อเหรอ
ประกาศเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม แล้วก็จะมีขาย PP ให้กับนักลงทุนเฉพาะกลุ่มด้วย
อ๋อตอนนี้เท่าไหร่3.24 บาท
แต่ผมคิดว่าถ้าจะซื้อต่อรองราคาอีกหน่อยดีกว่าให้มันลงมาอีกนิดนึงอ่ะผมว่าค่อยน่าสนใจ
อ๋อนี่ไทยประกันภัยต่อใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
ตายไม่เลย
เป็นบริษัทเดียวที่น่าจะเสียหายมากที่สุดในรอบนี้เกี่ยวเรื่องน้ำท่วม
อ๋อเพราะเขาประกันต่อ
เพราะเขาเป็นบริษัทที่รับประกันภัยต่อ
อ๋อ
แต่เขาก็มีส่งต่อไปส่วนหนึ่งด้วย แต่ว่าเขาเป็นบริษัทประกันภัยที่น่าจะเสียหายมากที่สุด แต่นี่ความเสียหายเขาเนี่ยสุดจะประมาณได้ว่าจะเท่าไหร่แต่นี่หมายว่าใครที่จะซื้อตัวนี้เหมือนกับ
อืม
เล่นพนันนิดหน่อยแต่ว่าราคามันลงมาเยอะแล้วจาก
ค่ะ อืม
ประมาณสัก 7-8 บาท เหลือแค่ 3 บาทกว่า
ใช่จาก 7 บาทเนาะคุณทิติดูเทคนิคได้ไหมคะ
มาลงเหลือ 3บาทกว่า
ก็
THRE
ไทยลีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก่อนที่เขาจะลงเนี่ยมันมีรูปแบบ pattern ที่เรียกว่า
อ๋อเป็นสูตรเขา
V shape ที่คาดการณ์ว่าจะลง
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ย ผมยังมองหาจุดเข้าซื้อในเชิงเทคนิคไม่ได้
อืม
นะครับ
เพราะอะไรคะ
ณปัจจุบันนี้เพราะว่าอัตราการลงเขาเนี่ยค่อนข้างลงแรง
อ๋อ
ปกติเวลาในเชิงเทคนิคเราอยากจะหาซื้อหุ้นสักตัวนึงเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราจะมองหาสัญญาณชะลอตัวในฝั่งขาลงก่อน
ค่ะอันนี้ยังไม่ชะลอ
ให้รู้สึกว่าแรงเทขายมันเริ่มเบาบางลงจากนั้น
ครับ
อ๋อ
เราถึงแล้วปกติมันอาจจะต้อง sideway สักหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างเงื่อนไขบางอย่างถึงจะเข้าซื้อ
เขาซื้ออ๋อ
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ผมดูหุ้นตัวก่อนหน้านี้ก็คือรู้สึกจะเป็น
BLA หรือเปล่า
SCB Life
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ฮะ
ตัวนั้นน่าสนใจ
โอ้แพงขนาดนั้นเลยนะ 400กว่าบาทนะ
ตัวนั้นน่าสนใจในรูปแบบของตัว pattern นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะสภาพคล่องอาจจะน้อยน้อยมาก
ครับผม ใช่ครับ
200หุ้นเองเขาให้เราอะ
ครับ
คือแบบคนอยากซื้อก็ซื้อยากคนอยากขายก็ขายยาก
<laughs> ใครจะให้ อืมแต่สวยใช่ไหมคะสวย
ครับ
คือ pattern ดูดี pattern ดูดีเพียงแต่ว่า
ตาม อืม
สภาพคล่องอาจจะต่ำอย่างที่
ค่ะ
แจ้งให้ทราบตอนต้น
ใช่ครับ แต่ไทยลีที่ผมแนะนำว่าน่าซื้อแล้วก็แบบแต่ว่าต่อรองราคาหน่อยเพราะว่าเขาจะเพิ่มทุนขายผู้ถือหุ้นเดิมที่ราคา3บาท
ค่ะค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้น 3บาท24มันก็แพงกว่า3บาทแค่ 8% เอง
ยิบค่ะค่ะ
มันก็ยังถ้าคุณซื้อสามารถซื้อได้ใกล้เคียง3บาทบะมากๆเนี่ยความเสี่ยงมันก็ต่ำลง
เมื่อเช้านี้ลงไปต่ำสุด3.16 บาท
ใช่ครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าและตัวนี้ก็เป็นตัวที่ต้องซื้อเหมือนซื้อเก็งกำไรนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาไปรับประกันภัยต่อเรื่องน้ำท่วมเนี่ยก็เสียหายมากน้อยแค่ไหนนี่เรายังไม่ทราบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แต่ว่า แต่ความที่บริษัทเนี่ยเขาเพิ่มทุนโดยประกาศว่าจะเพิ่มทุนที่ราคา3บาทเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ย มันก็แบบก็คิดว่าราคาแถว3บาทก็เป็นราคาที่อาจจะทำให้เรารู้สึก
เหมาะสม
ปลอดภัยขึ้นมานิดหน่อย
ค่ะอ่ะ
แต่มันก็มีต้องมาลุ้นว่าถ้าราคาบังเอิญมันลงต่ำกว่า3 บาทจริง ๆ ขึ้นมาล่ะ เขาเพิ่มทุนไม่สำเร็จเนี่ยบริษัทจะทำยังไง
เออ
มันก็ยังมีปัญหาอยู่อย่าง
ค่ะค่ะค่ะซื้อไหมเนี่ยเขาเพิ่มให้อ่ะ
ผมก็กะว่าแถวถ้าแถวลงมาแถว3 บาทเนี่ยผมอาจจะลองเสี่ยงดูนะ แถว3 บาทตามที่
<laughs> แนะนำนี่จะซื้อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ค่ะ
แต่ราคานี้ไม่ซื้อนะ
อ๋อราคานี้ก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะคะ
ให้มันใกล้ 3 บาทกันนิดหน่อยนี้แล้วผมก็อาจจะ ซื้อด้วยเงินที่น้อยเพราะมัน
ค่ะทยอยซื้อ
เหมือนเราเล่นเล่นพนันกับมันไง
อ๋อค่ะ
เพราะไม่จะไม่เอาเงินส่วนใหญ่มาซื้อ
ค่ะ
อาจจะเอาสัก เงินสัก 2-3% มาซื้อคือผิดพลาดก็ไม่เสียหายเยอะอะไรอย่างนี้มากกว่า
200-300 ล้าน ค่ะค่ะ มีตัวไหนอีกคะ
ครับแล้วก็มีตัว SSI ที่เคยแนะนำมาตลอด
เออค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วมันก็ขึ้นไปกี่วันก่อนรุ่น80กว่าตังค์ใช่ไหมครับตอนนี้มันลงเหลือ
ค่ะจะขึ้นอีกไหมคะ
70 72 73 ตังค์ประมาณ
สาม ค่ะ
ผมก็คิดว่า ราคาแถวนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าอยากให้ต่อรองราคาถูกกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะก็ประมาณตอนนี้73ตังค์นะคะโอ้โหเยอะมากนี่
ครับ แต่ก็ถูกกว่านี้หน่อยนึงฮะไม่ใช่ราคานี้นะ
เยอะมากไปเที่ยวมานี่สมองปลอดโปร่งนะ <laughs> ได้ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของการลงทุนทุกด้านกับคุณกิติชัย เตชะงามเลิศนะคะได้ค่ะคุณกิติชัยเองก็จะเข้าร่วมรายการกับเราทุกวันพฤหัสนะคะ
ครับผม
จะได้มาฝากทุกท่านที่ตามคุณกิติชัยจะได้ตามทุกวันพฤหัสนะคะตอนนี้ก็เดิน on tour ในเรื่องราวของการไปพูดคุยแนะนำนักลงทุนเดี๋ยวมีโปรแกรมมีอะไรกับทางรายการของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ